เพื่อนๆรู้ไหมตอนนี้สาวไทย U สิบหก เขาเลี้ยงยักษ์กับยีราฟไว้ในทีมกันแล้ว น้องเอมม่าสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตร ยังบอกว่าสูงเพิ่มได้อีก ส่วนน้องออมออมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม น้องถูกเปรียบเป็นบีมพิมพิทยาสอง แต่แอดมินถามจริงๆว่าทีมที่ชนะขาดลอยสองนัดติด ไล่ถล่มคู่แข่ง ยี่สิบห้าต่อเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ได้ และทำไมเกมต่อไปถึงเรียกว่าเกมชีวิต และทำไมกัปตันตัวจี๊ดสูงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า จึงกลายเป็นตัวหลักของทีม
Just volley it! Sports commentary program.
เพื่อนๆพี่ๆครับ ทีม U สิบหก ไทยตอนนี้ไม่ใช่แค่เด็กมีพรสวรรค์อีกแล้ว แต่ทีมนี้คือเครื่องจักรลูกยาง นั่นอวยแต่เริ่มเลย ที่ถูกออกแบบมาอย่างชัดเจน ดูสถิติสองนัดแรกให้ดี ยี่สิบห้าต่อเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อสิบ แต่นี่คือการส่งข้อความ และข้อความนั้นคือเรามียักษ์ที่สูงเกือบหนึ่งร้อยเก้าสิบ และก็ยังมีมือปราบยักษ์สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ที่โดดเด่นสูงเท่าคน หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก น้องแน๊น ชญานุชกัปตันทีมที่พิสูจน์แล้วว่าหัวใจสำคัญกว่าความสูง แล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่าทำไมโค้ชถึงเลือกเด็กตัวเล็กเป็นกัปตันทีม ในยุคที่ความสูงคือพระเจ้าอันแน่ นี่คือทีมบอลเร็วของธัญรัตน์ทำคะแนนสูงสุด แล้วก็มีบอลหนักของเอมม่าและน้องแป้งหอมเป็นตัวเลือก ระบบที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ แต่ทำไมเกมกับไต้หวันถึงเป็นบททดสอบที่ยากที่สุด ก็เพราะว่าไต้หวันนั้นคือคู่แข่งเก่าที่เคยยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้กับเรา ในรอบชิงแชมป์เอเชียและโลก และนี่คือโอกาสที่สาวน้อยชุดนี้จะได้ล้างตารับศึกหนัก ไม่ใช่แค่ตั๋วไปชิลี แต่เพื่อพิสูจน์ว่ายุคแห่งการเป็นรองของวอลเลย์บอลสาวไทยได้จบลงแล้วข่าวว่าระบบการฝึกแบบญี่ปุ่นของไต้หวันจะสู้กับความหลากหลายของไทย เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง ติดตามกันต่อ เพราะเดี๋ยวแอดมินจะเจาะลึกทุกจุดแข็งจุดอ่อนในอีกหนึ่งนาทีต่อจากนี้ และเพื่อนๆรู้ไหม behind the scene ของทีมนี้มีรอยร้าวที่แอดมินจะต้องพูดตรงๆ ดูจากสถิติให้ดี น้องแป้งหอมตบหนักแต่ขาดความเสถียร ในบางเซตพุ่งปรี๊ด บางเซตพลาดง่ายเหมือนระเบิดเวลาลูกยางที่รอวันปะทุ และเกมต่อไปกับไต้หวันคือเกมล้างตา จำได้ไหม สองปีก่อนที่เราแพ้ไต้หวันแบบหมดรูป ไม่ใช่เพราะเขาแข็งกว่า แต่เป็นเพราะระบบการฝึกของเราตามไม่ทัน ไต้หวันเขาเอาโค้ชญี่ปุ่นไปพัฒนาตั้งแต่รากฐาน ในขณะที่เรายังติดกับดักกับความสูงคือทุกสิ่งทุกอย่าง และปัญหาจริงๆคืออะไร ในเมื่อสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า อย่างเอมม่าต้องเจอปัญหาอะไรบ้าง แอดมินบอกเลย ความสูงไม่ได้เป็นการการันตีในชัยชนะ ถ้ายังโดนทีมเล็กอย่างไต้หวันที่ตัวไม่ใหญ่ แต่เคลื่อนไหวที่เร็วเล่นงานเรา และนี่คือจุดอ่อนที่ทีมงานโค้ชต้องแก้ภายในคืนเดียว ในขณะ สอง เกมที่ผ่านมา แอดมินได้สังเกตการ rotate ผู้เล่นทั้งสองชุด ในเกมกับอินเดีย แต่พอเจอทีมระดับท็อปอย่างไต้หวันที่เล่นระบบเดียวกันมาตลอด เราเสี่ยงไหมที่ยังจะสลับตัวบ่อย และจิตใจของเด็ก U สิบหก ต้องแบกรับความคาดหวังของคนทั้งชาติ และนี่คือจุดเปลี่ยนไม่ใช่แค่ของนักกีฬา แต่เป็นของระบบ ถ้าแพ้เราอาจจะต้องกลับมานั่งทบทวนกันใหม่ว่า วิธีที่เราฝึกเด็กๆมาทั้งหมด มันเพียงพอแล้วหรือยัง ถ้าจะเป็นประวัติศาสตร์ที่พิสูจน์ว่าวอลเลย์บอลไทยไม่ใช่รองบ๊วยอีกต่อไปสำหรับรุ่นนี้ แล้วคำตอบคืออะไรล่ะ ระบบแบบไหนที่จะชนะ เด็กตัวจี๊ดหรือยักษ์ใหญ่ บอลเร็วหรือบอลหนัก เพื่อนๆคิดว่า solution คืออะไร คอมเมนต์กันมาจุกๆเลยครับ เพราะในคลิปหน้าแอดมินจะเผยแผนลับที่โค้ชอาจจะใช้สอยไต้หวัน อ่ะเรามาเจาะลึกอาวุธลับของทีมกัน ประเด็นแรกคือเรื่องความสูงที่น่าตกใจ เมื่อเรานั้นมียักษ์ถึงสามขุนพล น้องเอมม่าสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า น้องวันครูสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก น้องออมออมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ซึ่งสูงกว่าไต้หวันเฉลี่ย ห้าถึงแปด เซนติเมตร แต่ความสูงอย่างเดียวไม่พอต้องดูที่ประสิทธิภาพการตบด้วย น้องธัญรัตน์ตัวบอลเร็วของเรา สิบสอง แต้มจาก สิบเจ็ด ครั้งในการตบ โอ้โห นั่นหมายความว่า success rate สูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามด้วยน้องมะนาว สิบ แต้มจาก สิบห้า ครั้งในการตบ นั่นเท่ากับ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ และน้องแป้งหอม แปด แต้มจากตบ สิบสี่ ครั้ง เท่ากับ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เห็น pattern ไหม บอลเร็วนั้นได้เปรียบสุดๆ แต่ที่น่าทึ่งไปกว่า กัปตันตัวจี๊ดน้องแนน ข้อมูลในเชิงลึก จากแอดมินที่ไปชำเลืองดูโพยของโค้ชระบุว่า vertical jump สูงถึง สองร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร โอ้พระเจ้า ทำให้จุดตบสูงเท่ากับคน หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกเลยนะครับเนี่ย นี่คือการพิสูจน์ว่าเทคนิคและจังหวะการกระโดดสำคัญกว่าความสูงจริงๆ และสองระบบนี้ที่โค้ชใช้กลยุทธ์หรือความเสี่ยง ชุดที่หนึ่ง เน้นบอลเร็วและความแม่นยำของน้องธัญรัตน์น้องมะนาว ชุดที่สอง เน้น power และความสูงของน้องเอมม่าและน้องแป้งหอม แล้วชุดไหนเหมาะกับสู้ไต้หวัน แอดมินมาวิเคราะห์แล้วไต้หวันคือบล็อกช้า ดังนั้นความเร็วอาจจะเป็นคำตอบ จริงๆ ไม่เชื่อไปดู ไต้หวันนั้นบล็อกช้าและแทบไม่ได้บล็อกเลยด้วยซ้ำ อาวุธเด็ดอีกอย่างการเสิร์ฟเราทำได้ เจ็ด เอซ จาก ยี่สิบสอง ครั้งเสิร์ฟ เท่ากับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าไต้หวันในเกมก่อนหน้า น้องออมออมเสิร์ฟได้สามเอสเพียงคนเดียว นี่คือจุดได้เปรียบที่ต้องพูดกันดังๆ แต่จุดอ่อนที่เราก็ต้องพูดเหมือนกัน เกมรับของเรายังไม่นิ่ง น้องลีฟงที่บางจังหวะอ่านบอลช้าทำให้เสียแต้มง่าย และนี่คือสิ่งที่ไต้หวันจะเจาะกับเราเต็มๆ อ่ะสรุปเลยด่วนๆ สามข้อ หนึ่ง บอลเร็วเสิร์ฟเอสทำลายระบบรับ สอง บล็อกพร้อมอ่านเกมปิดช่องว่าง สาม จิตมั่นคง จิตมั่นคงหรือนิ่ง ใช้เป็นจุดได้เปรียบเพื่อชนะ แล้วโค้ชจะเลือกสมการไหนติดตามตอนต่อไป เพราะแอดมินจะเจาะลึกทุกเกม และไม่ว่าผลจะออกมาเป็นแบบไหน ทีมนี้สอนให้เรารู้ว่าหัวใจสำคัญกว่าความสูง การที่เด็ก สิบหก ปีนั้นแบกรับทั้งประเทศได้ขนาดนี้มันเกินบรรยายแล้ว และบทเรียนที่ได้ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่คือการเติบโต เราเห็นน้องเอมม่าที่สูงแต่ไม่หยุดพัฒนา และเราเห็นน้องแนนที่ตัวเล็กแต่ใจใหญ่สุดๆ นี่คืออนาคตที่สดใส คราวหน้าแอดมินจะมาเจาะลึกบทเรียนไหนอีก รอติดตามครับ และถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้แอดมินและกด sub ให้หมดแรงกันไปเลย และขอขอบคุณที่ติดตามทุกคลิปทางหน้าช่องของแอดมิน อย่าลืมกดกระดิ่งเตือนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Just volley it! Sports commentary program.